ของไบร์ทเสื้อสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองไปเลือกของในเซเว่นที่เป็นสีเหลืองสองอย่างน้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทสีอะไรเร็วเร็วมีหรือเปล่าสีเหลืองอ่ะ เจอแล้วเหรอ อะไรอ่ะ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเล่นชิงช้ากันนานยัง
เอ้ยชิงช้ากันมาแล้ว สวัสดีค่ะ
หิวไหมหิวไหม
หิวครับ
หิว
อ๋อผมคิดอะไรออกแล้วครับ
เฮ้ยคิดอะไรออก
คือเราจะทำ challenge
ทำ challenge เหรอ
กินตามสี
ใช่ใช่
ที่
นี่นะ ตอนเนี้ยน้องๆเล่นชิงช้าเล่นสนามเด็กเล่นก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพ่อแบงค์อาจจะพาไปซื้อของในเซเว่นแต่ว่าเราจะซื้อของแบบใหม่ แบบพิเศษก็คือ พ่อแบงค์มีกติกาว่าเราจะให้ซื้อของคนละสองอย่าง เข้าไปในเซเว่นแล้วซื้อได้สองอย่างนะพี่เบส แต่ว่าต้องซื้อตามสี
ต้อง
สีเสื้อพี่เบสสีอะไร
สีขาว
ไปเลือกของในเซเว่นที่เป็นสีขาวสองอย่าง
โป้สีขาวด้วยนะ
ของไบร์ทเสื้อสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองไปเลือกของในเซเว่นที่เป็นสีเหลืองสองอย่าง พร้อมไหม
ฮะ
ไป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 เดินไปเดินไป น้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทสีอะไรเร็วเร็วมีหรือเปล่าสีเหลืองอ่ะ พี่เบสล่ะ พี่เบสมีหรือเปล่าสีขาวอ่ะอุ้ยไฟเจอเปล่าหนูอยากกินอะไรไหนบอกก่อนสิอยากกินอะไร
แต่ว่าหนูอยากแบบอันนี้
เฮ้ย ไหนไหนหนูอยากเอาไหนไว้อันนี้ไม่ได้นะอันนี้มันเป็นสีส้ม หาเลยหาเลยสีเหลืองอ่ะ นี่เปล่าเอานี่เปล่าเลสีเหลือง
ไม่อะ
สีเหลืองก็ได้นะ สีเดียวกับเสื้อไบร์ท
เออเอาอันนี้
เฮ้ย อุ้ยไบร์ทเอาอันบนเลยเหรอ สีอะไรข้างบนสีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองโอเคหนูจะเอานี้ได้แล้วหนึ่งอย่าง ว้าวเลสแต็กสีเดียวกับเสื้อป้าไหนดูซิอ๋อสีเดียวกันเอาได้เอาได้ได้เดี๋ยวเรามาดูพี่เบสมั่งพี่เบส
ว่าสีส้ม
พี่เบสครับ ได้สองอย่างนะต้องเป็นสีอะไร
สีขาว
สีขาวไปไปหยิบเลย ไปหยิบเลย ไปหยิบเลย
นี่ช็อกโกแลตไว้
อ้าวสีขาวเปล่าใช่เปล่า
ก็สีขาวอยู่แต่ว่ามัน
อ่ะก็ได้อยู่ได้อยู่
แต่ว่ามันตัดกับกับสีฟ้า
โอเค เอาอะไรอีกเอาอะไรอีก ไปดูดิแล้วไบร์ทล่ะไบร์ทเอาอันไหนไบร์ทคิดออกยังจะเอาอะไรอีกอันหนึ่งสีเหลืองอ่ะ ไปไปไปดูสิอุ้ยเจอแล้วเหรอ อะไรอ่ะ กล้วยไบร์ทได้กล้วยอ่ะ
ไปได้สองอย่างเลยอ่ะ
สองอย่างแล้ว ขนมกับกล้วย พี่เบสพี่เบสได้ยังพี่น้องไบร์ทได้ครบแล้วนะนี่ มาพี่เบสใส่ตะกร้าไว้
อ่า
โอเคเหลืออีกอย่างหนึ่ง
เนี่ยครับผม
เฮ้ยอันนี้มัน
ภายใน
อันนี้มันสีเหลืองนะ
ภายในก็ได้ครับ
อ๋อ ภายในมันเป็นสีขาวครีม อะโอเคใส่โอ้ครบแล้ว
รู้แล้ว
หนูรู้แล้วเหรอ หนูจะเอาอะไรอีก อ๋อ นี่ไงสีเหลืองเต็มไปหมดเลย มันเป็นเครื่องดื่มวิตามินลูก เอาไหมเอาไหมเอาไปชิมไหม
เราจะเอาสีเหลือง
โอเค โอ้ไบร์ทได้สามอย่างแล้วอะไบร์ทได้พิเศษอะสามอย่าง อะโอเค ครบแล้วนะไปจ่ายตังค์กัน
เออ ไปได้สามเลยอะ
ไว้ได้สามอันไปจ่ายตังค์พี่เบสไปจ่ายตังค์เลยลูก
พี่ไม่ได้สองเหรอ
ตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆ
สำหรับตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆ
อะ
แกะกินเลย แกะกินเลยมีอะไรมั่ง
อ้วก
ไว้มีกล้วย มีเลสแต็ก แล้วก็มีน้ำน้ำวิตามิน
ไม่อยากเอาน้ำวิตามินอะ
ไบร์ทจะกินน้ำวิตามินเลยเหรอ โอเคอืม
เพื่อน
เป็นไงไบร์ทกินได้ไหมกินได้เหรอ
ใช่
รสชาติเป็นยังไง
ไม่เปรี้ยวเลย
ไม่เปรี้ยว
เพื่อนๆครับหันมาหาผมก่อนนะครับ นี่ผมมีไว้ช็อก
White chocolate Hershey
เฮอร์ชี่ แล้วก็อันนี้มันเป็นสีเหลืองนะ แต่ว่าภายในอาจจะเป็นสีขาวก็ได้นะครับ
อ่าไหนแกะดูซิถ้าเป็นสีเหลืองนะ โดนยึดของยึดของกินเลย ไหนไหนพี่เบสแกะยัง
แกะแล้ว
นี่อันนี้ของพี่เบส พี่เบสบอกว่า อันเนี้ยเป็นสีขาว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่า
เนี่ยไส้มันเป็นสีขาวเนี่ย
อ๋อไส้มันเป็นสีออกเหลืองๆนะพี่เบส ถ้างั้นดังนั้นเราจะโดนยึดแล้วเอาของขวัญชิ้นเนี้ย ส่งต่อให้น้องไบร์ทไปเลย เพราะมันเป็นสีเหลืองแทนแทน
นิดหน่อย
อะไม่เป็นไรแบ่งกัน
ทั้งคู่
แบ่งกันกิน อันนี้ให้กินทั้งคู่ เพราะว่ามันมีทั้งสีขาวสีเหลืองเนี่ย ขนมครีมโคลอน
ออกแล้วว่าขา
นี่ต่อไปน้องไบร์ทจะกิน อันนี้ของใครนะเนี่ย
ขนมเลของไบร์ท
ของไบร์ทสีอะไร
สีเหลือง
ใช่ ของไบร์ทเสื้อสีเหลืองเนี่ยก็มีขนมเยอะเหมือนกันนะ ว้าว อ่ะโอเค เด็กๆสำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนให้บิงบายคุณการ์ตูนวันพุธที่โกไปก่อนนะคะ
ก่อนนะ
บ๊ายบาย
แป๊บนึงครับ
ว่าไงครับ
ผมรู้สึกว่าไปลืมไปสักอย่างหนึ่งอะครับ
ลืมอะไรครับ
ลืมพูดคำว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ให้
ให้
บิงบายเบสด้วยนะคะ
ช่องช่องบิงบาย ช่องบิงบาย YouTube ด้วยนะครับ
บิงบายเบส
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย